จะกินมักแตงโมนะคะ มีหอดมักเฟือง แจ่วผงบักบักม่วง โอ้ย จะแม่นกินเนาะซุ่มนี่แหม่ พูดล่ะ
ไม่มีหัวเปลือก
เปลืองไปตำเว้ย วันนี้แดดก็บ่มี
จังใดก็เป็นจังซี่เอาตอนยาวเลยไหมจิ้มกับเกลือไปไหม
หวานหลายจนจิ้มแจ่วหวานหลายจนจิ้มเกลือ
<laughs> จิ้มเกลือ อืม
แซ่บหรือเปล่าคะ
ก็แซ่บตา <laughs> แซ่บตา
แซ่บแนวใดแซ่บตา
อ่ะ ก็มันไม่หวานตาเนาะ
อร่อยอร่อยค่ะแตงโมจ้ะ
อืม
อิหยังก็อุ้ยเอือม <laughs> สด
ไปกินมันอิ่มแล้ว
เก็บจากสวน สดจากสวน เก็บเก็บใหม่จากสวนนะคะ
ยังไม่ลงต้น ยังไม่ลงต้น
มันก็เลยออกหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
ถ้าเอาไว้อีกสองสามวันมันก็จะอร่อย
อืมเอาบ่มบ่
หืม
เอาบ่มไว้ กินเพิ่มน้ำนะคะ กินหมักแตงโมเพิ่มน้ำ มันมีน้ำพริก มันมีบักม่วง มันก็เลยมีน้ำพริกนำ มีหอดบักเฟือง
อืม
เกินไปเลย กินแล้วก็นอนนะคะ
นอนแล้วก็ตื่นแล้วก็กินอีก
นอนตื่นขึ้นมากินต่อซะ <laughs> มันสิมีคนมาขายอย่างอีกบัดนี้ สิคนมาขายอย่างอีกบัดนี้ เมื่อยกับเหตุงานนะคะ ก็เลย นอนแอกแหลกเบิดพลังมาเติมพลังกันจ้า
อืม
พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ข่อยก็ไล่ตายกันละข่อยข่อยหลงไหม กวยอูไปนำนั่ง เบิ่งนอนตัวพุ่น มีปีสองสาม กับท่อมท่อมร้าง